สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง fibo99 นะครับ วันนี้มาอัปเดตกราฟสำหรับ BTC แล้วก็มี Ethereum ด้วยนะครับ ก็ ต่อจากคลิปที่แล้วกันเลยนะครับ มันก็ ขึ้นมาตามคาดนะครับเนาะก็ฟุกอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาคาดการณ์ต่อนะครับสำหรับ BTC นะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับจะเป็นกราฟที่ผมได้ลงอัปเดตไว้นะครับก็เป็นตำแหน่งที่อย่างน้อยนะครับ คนที่ตกรถแถว 27,900 นะครับ คนที่ตกรถแถว 27,900 จำกันได้เนาะคลิปที่แล้วนะครับ เป็นคลิปล่าสุดนะครับ ผมก็ได้ลงใน ทวิตเตอร์ ไว้เมื่อวานนะครับ ประมาณ 11 โมงเช้าเนาะนะครับ กราฟก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่ ก่อนข่าวนะครับ จะทำให้หลังข่าวจบนะครับ มีการย่อตัวไปถึง 29,590 นะครับ แต่มันไม่ถึงนะ เพราะว่ากราฟผมมันเป็น index นะครับ มันไม่ใช่ Binance ของ future นะ future มันลงไปแค่ 29,620 เนาะอันนี้แต้มบุญไม่ถึงนะครับ แต่ก็ถือว่าใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับมันจะไปเป๊ะทุกจุดได้ไงเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานให้ตั้งแต่ 30,000 แล้วนะครับนะราคานะ อันนี้ผมลงใน Discord ก่อนนะครับ ประมาณ5โมง 5โมงกว่าเกือบ6โมงเย็นนะครับ แล้วเอามาโพสต์อีกวันหนึ่งเนาะนะครับ ทีนี้พอเป้าย่อตัวลงไป529 เกือบ29 29,600 นะครับ โดยประมาณนะครับ แล้วก็กลับขึ้นมาเนาะตอนนี้นะครับลุ้นผ่านจุดเดิมนะครับ ก็คือ 30,300 เนาะก็เดี๋ยวกลับมาดูในกราฟเลย อันนี้จะเป็นกราฟล่าสุดนะครับ ตอนนี้ราคานะครับ คือมันเป็นอันนี้มันเป็นกราฟของ Dollar Index นะครับนะ bitcoin เนาะก็ราคามันวิ่งขึ้นมาถึง 500 แล้วนะครับ ถ้ามันผ่าน Fibo นี้นะครับ ก็คือ จุดที่ จะทำให้ BTC วิ่งหนักๆเลยนะครับ ก็คือผ่าน 3557 แล้วก็หลุดเป้า 12% ตรงนี้นะครับ ก็คือ Fibo เล็กเนี่ยนะ 30,750 จะทำให้วิ่งขึ้นไปยืนประมาณแถว 31,330 นะครับ แล้วก็จะย่อ retest ที่ 87% นะครับ 87% ก็ประมาณ 39,444 นะครับ ก็มีสิทธิ์จะเป็นไปได้นะครับ ทีนี้นะครับ วันพรุ่งนี้เนาะก็มีข่าวแว่วๆใน Twitter นะที่เห็นว่าทางอเมริกาจะขาย BTC ที่ โดนยึดไว้หรือเปล่านะครับ อันนั้นก็ยังต้องเตรียมตัวรับมือนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสาย SL ไม่กลัวอยู่แล้วถ้าเป็น future นะครับ ก็ยิงกันต่อนะครับนะก็จุดได้เปรียบนะครับ ถามว่าตอนนี้ทันไหมนะครับ ถ้าจะทันยังไงนะครับ ก็ ผมก็ดูตำแหน่งไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ไม่สามารถกดตามมาได้แล้ว มีแต่ลุ้นว่ามันจะไปไหนก็แล้วกันเนาะนะครับ ซึ่งเป็นคลิปแรกที่มาช้านิดนึงนะครับ ซึ่งความจริงมันก็ไม่ช้านะครับ เพราะว่าผมได้อัปเดตไปแล้ว 29,000 29,590 นะครับอีกนิดเดียวนะครับ นะจะถึงนะก็คลิปนี้ถือว่าเป็น เป้าหมายนะครับที่มันจะไปดีกว่าเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับ BTC จ่อปากขุมนะครับDXY ก็หลุด101มาแล้วนะครับ DXY มีไหนหลุด101มารอบหนึ่งแล้วนะครับซึ่งดูแล้วยืนระยะไม่ค่อยไหวนะครับเดี๋ยวมันต้องหลุดลงไปแน่นะครับผมอยากให้หลุด101นะครับเหลือ99ลงไปเนี่ยมันจะสวยหรูมากเนาะ ทีนี้ BTC ถ้าเกิดทะลุฟิโบตัวนี้นะครับ จะทำให้หลุด 62% ก็คือตอนนี้นะครับเรายังอยู่ในจุดต่ำก็คือ 29,783 ถึง 30,500 นะครับซึ่ง มันเสี่ยงตรงที่ว่าถ้ายังอยู่ในฟิโบฐานนี้อยู่นะครับเรามีโอกาสที่จะอยู่ในฐานล่างเลยนะครับนั่นก็คือ 28,600 ถึง 31,170 ที่ผมคาดการไว้ในคลิปก่อนนะครับคือคลิปล่าสุดเนาะที่ผมทำไว้ก็คือ ตอนนั้นราคาอยู่ประมาณ 27,900 ถ้าขึ้นไปถึง 31,170 แล้วยืนไม่ได้โอกาสที่จะทุบมาคือ 28,600 กว่าแต่บังเอิญนะครับ ราคามันถูกดันขึ้นมา 30,000 แล้วแข็งด้วยนะและทีนี้ไม่เคยลงมาทดสอบที่จุดแถวแถวต่ำกว่า 29,300 เลยไม่ลงมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามองลึกๆนะครับถ้าไม่ผ่าน 30,500 ถึง 700 เนี่ยไม่สามารถเคลียร์ฟิโบตัวเล็กนี้ได้นะครับแล้วมันลงมาต่ำกว่าประมาณต่ำกว่า 30,000 อีกรอบแล้วกันเนาะนะเพราะฉะนั้นฟิโบตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ มันก็จะมีโอกาสดึงลงมาถึง 28,600 กว่าถ้ามันเป็นไปได้นะถ้าพรุ่งนี้นะครับ US มันไม่ขาย BTC ที่มีข่าวว่ามันโดนไปยึดมานะครับก็มีสิทธิ์นะถ้าขายก็มีสิทธิ์ลงมาอยู่เนาะก็เราป้องกันตัวไว้นะครับทีนี้คนที่รับราคาแถว 30,000 นะครับไม่ปลอดภัยแน่นอนนะครับก็คือต้อง SL เนาะ SL ป้องกันตัวเองไว้นะครับก็ราคา SL ก็ยังเป็นตำแหน่งเดิมก็คือ 27,700 27,700 นะครับเป็นราคารับที่ต่อจากคลิปก่อนนะใครที่รับสูงกว่านี้ไม่ปลอดภัยแน่นอนนะครับนะยังไม่ปลอดภัยก็คนที่ SL ก็จะมีจุดที่ยังต้องระวังอยู่นั่นเองเนาะคนที่ถือนะครับอาจจะหนีตำแหน่งนะครับที่เสี่ยงได้ก็อันนี้แล้วแต่นะครับทีนี้จุดพวกนี้นะครับ จุดที่วิตกกังวลอยู่เนี่ยมันจะหมดไปถ้าหากมันผ่าน 37,50 ได้ มันจะเข้าไปอยู่ในโซนใหญ่นะครับนี่โซนสีเขียวนี่เลยก็คือ 30,000 นะครับ900นะครับถึง 43,000 นะครับก็จะเป็นฟิโบใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้นะครับเดี๋ยวมันเคลียร์แป๊บเดียวเองถ้ามันได้ขึ้นไปนะครับมันเป็นจุดลิฟต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ยังกาวอยู่ดีนะครับว่าเมษานะครับผมยังหวังว่าจะเจอ 48,000 เนาะถ้าไม่เจอก็แห้วอยู่ครั้งแรกนะครับเพราะว่ากราฟสถิติก็ถูกมาตลอดนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับ ก็ลุยไปตามทางนะ ถึงไม่ถึงอย่าว่ากันเลยนะครับ แต่ผมคาดการณ์อยู่แล้วนะครับ ว่าจะไปที่ 37,000แล้วต่อด้วย 48,000นะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับสำหรับ BTC ก็มีประมาณนี้นะครับ คาดการณ์กันไปก่อนเนาะวันนี้มีเพิ่มเติมเข้ามาก็จะเป็น Ethereum นะครับ กราฟ week กราฟใหญ่เลยนะครับEthereum นะครับ สาเหตุที่ผมทำ แท่งกลายเป็นโซนพื้นที่นะครับ เพราะว่าโซนพื้นที่ผมตั้งเป็นพื้นที่ปิดนะครับ ก็เป็น ตำแหน่งที่ ปิดแล้วนะครับ เป็นตำแหน่งที่ยืนยันเนาะนะครับ ทีนี้มาดูที่ Ethereum เลยนะครับนะกราฟ1 week เลยเป็นกราฟใหญ่เนาะนะครับ ตอนนี้ Ethereum นะครับเข้ามาอยู่ในโซน Fibo 87ถึง62 เล็กนะครับ จุดต่ำสุดจะเป็น 1,700 เพราะฉะนั้นเนี่ยใครได้ของต่ำกว่า 1,700 ปลอดภัยมากนะครับ ถือว่า SL แล้วก็ นั่งชิลเลยนะครับ ก็คือต่ำกว่า 1,700 นะครับ แต่จุดที่จะลุ้นต่อไปได้ก็คือ 62% ก็คือ 2,092 ถ้าหลุดตำแหน่งนี้ได้นะครับ หลุดตำแหน่งนี้ได้นะครับสำหรับ Ethereum นะ ตอนนี้ก็คือลุ้นให้หลุด 2,092 นะครับ เพื่อจบ Fibo ใหญ่นะครับ ตอนนี้เรายังอยู่ใน Fibo ที่จุดต่ำสุดเป็น 700 กว่านะครับ 760 นะครับ จุดสูงสุดเป็น 2,282 นะครับ นะถ้าหลุด 2 โซนนี้นะครับ Fibo 2 ตัวนี้คือว่าจบนะครับ ทีนี้จะเข้าไปเล่นยังฐาน Fibo ใหญ่ ก็คือต่ำสุดเป็น 2,500เป็น 1,521 นะครับ สูงสุดจะเป็น 4,500 ถ้าก้าวข้ามมาถึง 4,500 ก็จะไปเจออีก Fibo หนึ่งนะครับ ที่เป็นจุด เขาเรียกว่าขาขึ้นของ Ethereum เต็มตัวนะครับ ก็สูงสุดผมกาวไว้ถึง 9,000 กว่า ซึ่งผมกาวมานานแล้วนะ ถ้าใครติดตามช่องผมมาตลอดนะครับ ผมกาวมาตลอดนะครับสำหรับ Ethereum นะ ผม มองไว้ที่ 9,000 กว่า แล้วก็หนักกว่านั้นอีกเนาะสายกาวนะครับ <laughs> นะครับ ทีนี้ Ethereum นะครับ มันน่าสนใจตรงนี้นะครับ ก็คือมันหลุดเส้นเทรนมาแล้วนะ เป็นเทรนที่ปิดมาด้วยนะครับ ปิด week นะครับ แล้วก็ดูจากเส้น MA ด้วยนะครับ มันยืนเหนือเส้น MA นะครับMA week นะครับ ทั้ง 350 วันกับ 1,400 วันนะครับ ตอนนี้ราคาขึ้นมายืนเหนือนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นนี้จะตัดกันไม่ตัดกันผมไม่เกี่ยวนะครับ แต่ผมจะดูนะครับในระยะเวลาที่มันกลับขึ้นมายืนได้มากกว่านะครับ ทีนี้มาดูเส้น Dead Cross นะครับ Dead Cross Day เนาะก็คือ 50/200 วันนะครับ เราจะเห็นว่า แท่งที่ปิด Day นะครับ ตั้งแต่วันที่ 12 มีนาคมมานะครับ Ethereum นะครับ ปิดเหนือเส้น ทั้ง 2 เส้นนะครับ ระหว่าง 200 วันกับ 50 วัน ปิดเหนือตรงนี้มาอยู่ประมาณ 1 เดือนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวดีมากๆเลยนะครับ ก็จะมีการตัดกันขึ้นของ dead cross ตั้งแต่ 9 กุมภาแล้วนะครับ แต่ dead cross เนี่ยครั้งแรกมันจะมีการ test กันอยู่แล้วนะครับ หลังจากตัดขึ้น แล้วมันก็จบ test มันก็วิ่งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังมีหลาย ๆ ตัวที่ทำทรงแบบนี้ตาม Ethereum มาเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะเป็นตัวนำนะครับ ตัวนำเหรียญเล็ก ๆ นะครับ ก็เป็นไปได้นะครับสำหรับการวิเคราะห์นะครับ เนาะก็ทีนี้ ไปดูนะครับ ก็สำหรับEthereum ดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะไปดูคู่ pair มันด้วยนะ คู่ pair ผมดูระยะเดือนเลยนะครับ ซึ่ง มันก็น่าสนใจคล้ายกันนะครับ คู่ pair ระยะเดือนสำหรับ Ethereum bitcoin เนาะเป็นคู่ pair กันนะครับ ซึ่งจุดที่ เป็นไปได้นะครับที่ทุนมันจะเข้ายัง BTC นะครับ กับ Ethereum เนี่ยนะครับ ตอนนี้นะครับมันอยู่ใน Fibo ตรงนี้เลยนะครับ 87 กับ 62 นะครับ ซึ่งจุดต่ำก็จะเป็น 0.062 นะครับ มันลงมาเรียบร้อยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นแท่งปิดเนาะ ถ้าไปดูแบบไม่ปิดนะครับ มันก็จะมา test แถวนี้หลายรอบแล้วนะครับ แต่ทีนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันจะอยู่ในโซน Fibo ใหญ่ 87 ใหญ่กับ 62 ใหญ่ เพราะฉะนั้นจุดสูงสุดนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เท่ากับว่ามันหลุด ทุกส่วนไปแล้วนะครับ ก็สำหรับ Ethereum ผมมองว่ามีโอกาสวิ่งสูงนะครับนะแต่ข้อควรระวังเนาะเดี๋ยวผมจะกลับไปดูที่ต้นตัวมันอีกทีหนึ่งเนาะตอนนี้ก็คือพากันกาว Ethereum นะครับ ส่วน เส้นนะครับ1 200นะครับ เส้น 200 ของ เดือนนะครับ ก็ยังปกติอยู่นะครับเนี่ยนะครับลุ้นกลับขึ้นไปยืนเหนือเส้น 50 อาทิตย์นะครับ ก็คือเส้น 300 วันนะครับเนาะ ลุ้นกลับไปยืนเส้น 300 วันนะครับ ล่าสุดก็คือEthereum นะครับมันก็กลับขึ้นมายืนเหนือเส้นสี ม่วงนะครับก็คือ 1,400 วันอยู่นานแล้วนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวเลยสำหรับคู่ pair เนาะนะครับแต่มาดูจังหวะ dead cross ดีกว่าของ day นะครับ50/200 วันเนาะก็ ตอนนี้นะครับราคานะครับอยู่ใต้ทั้ง 2 เส้นเลยนะครับ ก็คืออยู่ต่ำกว่าเส้น 50/200 วันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีแรงซื้อเพิ่มเข้ามาสำหรับคู่ pair นี้นะครับ Ethereum BTC นะครับ มันมีสิทธิ์ที่จะไปยืนเหนือ 2 เส้นนะครับ ระหว่าง เส้น dead cross นี้เพื่อให้มันตัดกันขึ้นเนาะ จุดตัดมันก็อยู่แถวแถว 0.07 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไปยืนเหนือ 75%แล้วก็เหนือเบรกด้วย ก็เป็นไปตามกราฟของเดือนด้วยนะครับ ก็เป็นไปได้สูงนะครับ ก็จะทำให้Ethereum วิ่งเนาะนะครับ ทีนี้พอกลับเข้ามาดูจุดที่ต้องระวังนะครับสำหรับ Ethereum นะครับ คือราคามันขึ้นมาสูงแล้วนะครับ ถ้าให้ผมมาชี้เป้าราคาเข้าณปัจจุบันนะครับ อันนี้ต้องแล้วแต่การตัดสินใจของแต่ละคนเนาะนะครับ ซึ่งผมมาดูว่าระยะยาวไปทางไหน และระยะสั้นเนี่ยจุดไหนอันตรายที่มันมีโอกาสจะลงมานะครับ ก็ระหว่าง 2,092 นะครับ เป็นจุดอันตรายที่ถ้าเกิดนะครับไม่ทะลุนะครับ มันก็จะเหมือน BTC นั่นแหละ ไม่ทะลุผ่าน 2092 มันก็มีสิทธิ์ที่จะกลับมา 1,700 เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นจุด test ก่อนหลุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีสิทธิ์สูงนะครับ ถามว่าจะ short สั้นได้ไหมอันนี้แล้วแต่เลยนะครับ เพราะว่าความเสี่ยงมันมีในช่วงขาขึ้นนะครับ เราอาจจะโดนลากขึ้นไปอีกก็ได้นะครับ ก็เลยไม่แนะนำ short เนาะก็จะเป็นแนะนำแบบว่ารอ long ดีกว่านะครับสำหรับการเทรดนะครับ ระยะยาวนี่รอยาวสนุกมากแน่นอนนะครับสำหรับ Ethereum เนาะก็วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็ สามารถติดตามผมได้ผ่านนะครับทางช่อง YouTube นะครับ ก็จะเป็นการอัปเดตคลิปรายสัปดาห์ ก็เป็นคลิปที่อย่างน้อยก็ พอจะมีทิศทางนะครับที่ ใช้ไว้ป้องกันตัวเองนะครับเนาะก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับ ก็ลองติดตามดูนะครับ สัก 2-3 คลิปลองกลับไปฟังย้อนหลังดูก็ได้ว่า ผมพูดมาถูกทางหรือผิดทางบ้างนะครับ ก็ลองฟังดูแล้วก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้ามีอะไรให้ปรับปรุงเนาะนะครับสำหรับ ช่องทางที่ 2 ที่ 3 นะครับ ก็จะเป็น ทวิตเตอร์ นะครับ หลักๆผมจะลงข้อมูลสำคัญที่ ทวิตเตอร์ เป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าผมจะแชร์จากข้อมูลจากที่ที่อื่นด้วยนะครับ ที่ ต่างประเทศเขาลงข้อมูลมาเนาะเพราะว่าผมไม่เก่งในเรื่องของข่าวหรือข้อมูลอะไรเลยนะครับ ผมก็จะแชร์อย่างเดียวนะสามารถไปติดตามผมที่นั่นที่ ทวิตเตอร์ fibo99 ได้เนาะและอีกที่หนึ่งก็จะเป็นเพจนะครับเพจ Facebook นะครับ ก็จะโพสต์อัปเดต BTC อยู่ตลอดนะครับ สามารถเข้าไป ติดตามได้นะครับ ส่วน Line Open Chat นะครับ ก็จะมีอยู่ใน เพจนะครับ ผมได้ลงลิงก์กลุ่มไว้แล้วนะครับ เป็นกลุ่มพูดคุยกันนะครับ สามารถเข้าไปได้เนาะผมไม่ได้ลงไว้ใน YouTube นะครับ เพราะว่าบอทมันเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับ Signal เนาะคนที่ไม่มีเวลานะครับ คนที่ไม่มีเวลาดูกราฟดูอะไรนะครับ สามารถเข้ามาใน Signal ผมได้นะครับ เพราะว่า Signal ผมเนี่ย จะมีการประชุมนะครับ ประชุมมีการลงกราฟเนี่ย อันนี้เป็นห้องกราฟแบบลงทุกวันอยู่แล้วนะครับ ก็กำไรก็อยู่ทุกวันที่เราจะเทรดได้หรือไม่ได้นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับเวลาด้วยนะครับเนาะผมก็จะมีการประชุมอยู่ตลอดนะครับ สามารถเข้ามาจอยกันได้สำหรับคนที่อยากจะสนับสนุนผมโดยตรง สามารถติดต่อเข้ามา ในห้อง Discord ได้นะครับ ก็แอดไลน์ส่วนตัวผมที่ ID fibo99 นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะนะครับ ทีนี้ก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้นะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ